เกษตรจงส่งความรู้ หลังฝนตกมีอะไรเกิดขึ้นกับมะลิสวยๆไปดูกันครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกและท่านผู้ชม ครับ วันนี้เกษตรจงส่งความรู้นะครับ เพิ่งจะมีเวลา นะครับออกมาสำรวจสวนในยามเย็น นะครับ เพราะช่วงกลางวันนะฮะก็ ทั้งเก็บนะครับทั้งเก็บดอกแล้วก็ส่งตลาดนะครับช่วงนี้ช่วงเย็นก็เลย แวะเข้ามาดูสวน นิดนึงนะครับ ดอกที่สองอันนี้คือ ล็อกที่สามนะครับมะลิล็อกที่สามของผมที่เคยทำคลิปไปนะฮะ ตอนนั้นดอกรุ่นที่หนึ่งออกสวยมากนะครับออกแล้วก็ออกเยอะด้วยนะครับที่ว่า ผมทำคลิปเรื่องมะลิบ้าดอกก็คือล็อกนี้ล็อกที่สาม นะครับดอกรุ่นที่หนึ่งนะครับเพิ่งจะ หมดนะครับเพิ่งจะหมดไปจากต้นแล้วก็ดอกรุ่นที่สองขึ้นไล่ขึ้นมาแล้วนะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสภาพอากาศร้อนมาก แล้วก็เมื่อ2 วันนะครับที่นี่ นะฮะมีฝนตก นะครับ แล้วผมก็เลยออกมานะฮะดู สำรวจ นะครับเพื่อรายงานให้ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมนะครับ ได้ทราบกันว่า ล็อกที่3ที่ผม เพิ่งตัดแต่งนะครับแล้วก็เพิ่งได้เก็บดอก รุ่นแรกไปนะครับ รุ่นแรกหมดไปแล้วนะครับมีรุ่นที่2นะครับกำลังตามมาอย่างติดๆนะครับแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับบอกกับท่านผู้ชมเลยนะครับว่า รุ่นนี้นะฮะสภาพอากาศแปรปรวนมากครับ ดอกรุ่นที่2นะครับนะออกเป็นช่อมาแล้ว นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะ บอกกล่าวกับ ท่านสมาชิก นะครับ ให้ทราบเพราะว่า นะครับ รุ่นที่หนึ่งยังหมดดีไม่เท่าไหร่รุ่นที่สองเพิ่งจะออกมาครับ ผมได้มาเจอแล้วนะครับนะมีการโจมตีแล้วแขก ที่ไม่ได้รับเชิญนะครับ เนี่ยนะครับก็คือ หนอนเจาะดอกครับมาแล้วนะครับหลังจากฝนตกได้แค่3 วัน นะครับ มีหนอน นะครับ ตามสายฝนมาเลยนะครับนี่แหละนะฮะเป็นอันตรายมากนะครับ จะกินตั้งแต่ช่อเล็กๆนะครับตั้งแต่ดอกเล็กๆเลย นะครับเห็นไหมครับนะลักษณะการทำลาย ครับ พรุ่งนี้ผมต้องจัดละนะครับ ก็ใช้ยาตัวเดิมนะฮะ2ตัว นะครับ ฟิโฟนินกับ อีกตัวหนึ่งนะครับจำชื่อไม่ได้นะครับสองตัวนะฮะเดี๋ยวผมบอกในคลิป นี่นะครับ นี่นะครับนี่ก็อีกช่อหนึ่งนะครับเริ่มเลยนะฮะเนี่ยเริ่มเลยนะครับ ช่อเล็กๆเม็ดเท่าถั่วเขียวนะครับทำลายแล้วพรุ่งนี้ต้องจัดละนะครับ ต้องจัดหนักเลยนะครับ รู้สึกว่า จะมีหนาตาด้วยเนี่ยนะฮะผมต้องรีบแล้วนะครับถ้าสมาชิกท่านไหนนะครับ ที่เป็นอย่างผมนะครับ สำรวจนะครับสำรวจดูนะครับถ้าเป็นก็ต้องรีบนะครับรีบจัดการเลยนะฮะดำเนินการทันทีเลยนะฮะเห็นชัดๆนะครับเนี่ย ดอกช่อเล็กๆอันนี้ดอกรุ่นที่หนึ่งนะครับ ยังไม่ทันจะหมดดีนะครับ ดอก ช่อเล็กๆดอกเล็กๆนะฮะ ยังไม่เท่าเม็ดถั่วเขียวเลยนะครับ ก็โดนทำลายแล้วนะฮะอันตรายมากนะครับตัวนี้ นะครับเผลอไม่ได้นะครับแล้วก็ช้าไม่ได้ด้วยนะครับเจอแล้วต้องรีบจัดการทันทีครับ พรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ผมต้องรีบจัดการแล้วนะครับ นะมีหนาตา ที่บอกพรุ่งนี้ก็คือตอนนี้นะฮะตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ 6:30 แล้ว 6 โมงเย็นนะครับ 6:30 แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นต้องรีบนะครับ ก็ ฝากท่านสมาชิกและท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครนะครับมีโอกาสสำรวจ สวนนะครับในช่วงเย็นๆก็ลองสำรวจอย่างผมดูบ้างนะครับแล้วก็จะ ได้เห็นอะไรดีๆนะครับ แล้วเราก็จะได้ แก้ไขให้ทันสถานการณ์ ครับ นี่นะครับนี่นะครับ เริ่มหนาตาเลยผม เผลอแค่วันสองวันเองนะครับเนี่ย เมื่อ2 วันยังชื่นชมกระดอก ช่อดอกรุ่นที่สองอยู่เลยนะครับมาวันนี้เจอแล้ว ครับต้องรีบจัดการทันที ครับ ส่วนตัวยาก็ตัวเดิมนะครับ ฟิโฟนินนะครับกับคาร์โบซัลแฟน นะครับจัดไปเลยคู่หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมก็ ฉีดพ่นตั้งแต่ทำคลิปนะฮะก็ปล่อยไว้ยาวมากเลยเนี่ยนะครับรู้สึกจะร่วม2 อาทิตย์ นะครับเก็บดอกหมด เมื่อวานยังดีๆอยู่เลยนะครับ วันนี้มาแล้วมีเริ่มเห็นเลยนะครับ หลังจาก ฝนตก แค่2 วันนะครับ2 วันวันนี้วันที่3นะครับ มากับสายฝนเลยนะครับ เนี่ยฮะ เราชาวสวนมะลินะครับ หนาวก็ไม่ดี นะครับ ร้อนมากมีฝนตก ก็ไม่ดีนะครับศัตรูเยอะแยะฉะนั้น เราต้องคอยดูแลนะครับดูแลให้ ทันเหตุการณ์ นะครับ นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ผมจะรีบดำเนินการทำการป้องกันกำจัดแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ